สวัสดีชาวติดฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำปรีแอมหลอดรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Fosi Audio นั่นก็คือปรีแอมรุ่น P3 กันนะครับ ถึงไซส์เนี่ยอาจจะดูกระทัดรัดสักหน่อย แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นแอมหลอดสุญญากาศสำหรับหูฟังที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครันเลยทีเดียวนะฮะ มีทั้งภาครับสัญญาณบลูทูธรวมถึงสามารถใช้งานเป็นปรีแอมในตัวได้ด้วย แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ตอนที่ P3 เนี่ยเปิดตัวผ่านแคมเปญระดมทุนของทาง Kickstarter นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลย เพราะว่ายอดระดมทุนเนี่ยสูงทะลุเป้าไปถึง 10 เท่าเลยทีเดียว การออกแบบและการสร้าง P3 เนี่ยถูกดีไซน์มาให้เข้าชุดกับแอมรุ่น V3 แล้วก็ V3 Mono นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นอลูมิเนียมอโนไดซ์สีดำให้ความรู้สึกแข็งแรงแล้วก็ทนทานเกินราคาเลยทีเดียว ตัวสวิตช์แล้วก็ปุ่มหมุนต่างๆเนี่ยถูกประกอบเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนานะครับ รวมถึงตัวซ็อกเก็ตหลอดด้วย ที่เวลาเสียบใช้งานแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีการโยกคลอนเลยแม้แต่น้อยนะฮะ ที่ด้านบนของตัวถังเครื่องนะครับ มันก็จะมีวงแหวนโลหะสีส้มเมทัลลิกล้อมรอบฐานของหลอด ซึ่งก็เป็นจุดเด่นที่ช่วยเพิ่มสีสันให้กับดีไซน์โดยรวมซึ่งเป็นสีดำนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในนะฮะ ด้านในเนี่ยก็วาง layout ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามดีทีเดียว อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นของที่มีเกรดมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ใช้ลักษณะของการ Surface Mount ยึดติดลงไปบนแผงวงจรทั้งหมดเลย รวมถึงการใช้ Op Amp เบอร์ NE 5532 ด้วยสำหรับการเชื่อมต่อและการใช้งาน P3 เนี่ยเขาจะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรมาให้ที่แผงด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อทั้ง Input และก็ Output ทั้งหมดนะครับ ตัว Input เนี่ยมันก็จะมีช่อง RCA แล้วก็ Bluetooth นะครับ ส่วน Output ก็จะมีเป็น RCA แล้วก็ AUX out นะครับ การควบคุมทำได้ผ่านปุ่มหมุน 3 ปุ่ม แล้วก็ Toggle Switch 1 ตัวนะครับ ตรงปุ่มหมุนเนี่ยก็จะประกอบด้วยตัว Volume นะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับ Treble Control แล้วก็ Bass Control นะครับ ปุ่ม Volume เวลาหมุนเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างนุ่มนวล smooth ดีทีเดียวนะครับ มีความหนืดมือเล็กๆนะครับ ตรงปุ่ม Tone Control เนี่ยก็จะมี mark เป็นจุดหยุดไว้ตรงกึ่งกลางนะครับทำให้เวลาเราปรับแต่งเสียงเนี่ยก็จะมีความสะดวกมากขึ้น ผลการทดสอบ P3 เนี่ยจะให้หลอด GE 5654W ซึ่งเป็นหลอดแบบ 7 พินเบอร์คลาสสิกที่นิยมกันใช้กันมานานติดมาให้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถอัปเกรดเปลี่ยนหลอดเบอร์แทนอื่นๆได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นหลอดเบอร์ 6AK5 หรือจะเป็น 6CB6A เพื่อเปลี่ยนแนวเสียงได้นะครับ ด้านแรงขับหูฟังเนี่ยถือว่าสูงทีเดียว แล้วก็สามารถรองรับหูฟังในช่วง 16-300 โอห์มได้สบายนะครับ ส่วนการควบคุม volume ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีเลยนะครับ มีความละเอียด แต่ว่าช่วง volume เนี่ย ช่วงระดับต้นเนี่ยความดังอาจจะขึ้นเร็วไปนิดหนึ่ง ดังนั้นเวลาเราบิด volume เนี่ยควรจะเริ่มที่ต่ำสุดก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเสียงขึ้นทีละนิดนะครับ ส่วนการปรับ tone control เนี่ยก็สามารถเพิ่มเสียงเบสได้บวกลบ 12 dB นะครับ แล้วก็ที่ตัว Treble เนี่ยก็จะได้บวกลบ 6 dB ซึ่งถ้าเราตั้งไว้ตรงกลางเนี่ยมันก็คือ flat นะครับ P3 เนี่ยก็จะให้การตอบสนองความถี่ที่ราบเรียบ แล้วก็ให้เสียงที่มีความสะอาดใช้ได้เลย ที่น่าประทับใจไม่แพ้กันอีกอย่างก็คือ คุณภาพของระบบบลูทูธนะฮะ P3 เนี่ยเขาใช้ชิป Qualcomm QCC 3031 นะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยก็จะรองรับบลูทูธ 5.1 นะครับ พร้อม codec คุณภาพสูงอย่าง aptX HD แล้วก็ aptX Low Latency นะครับ ซึ่งสามารถรับสัญญาณได้นิ่ง แล้วก็ให้เสียงที่มีน้ำมีนวลดีมาก ตัวค่าของ Dynamic Range เนี่ยที่สูงถึง 104 เดซิเบลเนี่ย แล้วก็ Noise Floor ที่ต่ำมาก P3 เนี่ยจึงทำงานได้เงียบสนิทแล้วก็ไร้เสียงรบกวนนะฮะ เสียงที่ได้เนี่ยก็จะมีความกังวานแล้วก็ไม่แห้ง รวมถึงมีรายละเอียดของเสียงที่ดีด้วย ไม่ว่าคุณจะฟังแบบเชื่อมต่อสาย หรือแบบไร้สายก็ตามนะฮะ นี่ถือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลย ที่ทำให้ P3 เนี่ยโดดเด่นกว่า Preamp หลอดในระดับราคาเดียวกัน สรุป Fosi Audio P3 เนี่ยถือว่าเป็น Preamp หลอดขนาดเล็กนะครับ ที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดี มีการงานสร้างงานผลิตที่มีความแข็งแรงนะครับ ให้ความสามารถในการขับหูฟังได้หลากหลาย แล้วยังโดดเด่นด้วยระบบบลูทูธคุณภาพสูง ในราคาทั้งหมดเนี่ยเพียง 2,890 บาทเท่านั้น ดังนั้นหากคุณเนี่ยกำลังมองหาแอมป์หลอดคุณภาพดีสำหรับระบบเครื่องเสียงของคุณนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายเนี่ย Fosi Audio P3 น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าน่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งครับ